อย่าตีข้าเลยอย่าตีข้าเลยข้ากลัวแล้ว ช่วยด้วยข้ากลัวมากจริงๆนะ ข้าพูดแล้ว ในฐานะคู่หูข้าทำงานเฉยชา ไม่มีความอดทนหลงไหลในรูปลักษณ์เกือบทำให้คดีล่าช้า โชคดีที่มีองค์ชายหานคอยควบคุมจึงค้นหาเบาะแสได้อย่างรวดเร็ว ต่อไป ต่อไป ต่อไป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 ท่านพูดอะไรข้าก็จะเชื่อฟังถูกก็ว่าถูกผิดก็ว่าผิดข้าจะเดินตามท่านเท่านั้น ข้าสัญญาว่าต่อไปข้าจะเชื่อฟังท่านองค์ชายหานแล้วเมื่อไหร่ท่านจะปล่อยข้าลงไปสักทีข้าจะล่วงลงไปจริงๆแล้วนะเนี่ย ข้าตกใจหมดเลย ท่าน แต่ว่านะองค์ชายหานถึงแม้ว่าจะพบหัวคนกับตัวหมาป่าในห้องวาดภาพของสุยโยเต้าแต่เป็นไปได้ที่เขาจะไม่ใช่คนร้าย
หลักฐานล่ะ
ท่านคิดดูสิ ตอนที่ท่านเปิดประตูห้องของเขาถูกใส่กุญแจไว้ ข้าเดินไปรอบๆห้องของเขาแล้วเพราะพวกเขามีตัวอย่างเยอะมากทุกอย่างครบสมบูรณ์ไม่มีตำหนิเลยสักจุดนี่แสดงว่าปกติการเก็บรักษาตัวอย่างของเขาเข้มงวดมาก เช่นนั้นคนแบบเขาจะเอาหัวที่ตัดออกไปมาเย็บแบบลวกๆได้ยังไง อีกอย่างนะท่านลองคิดให้ดีๆสิเขาฆ่าคนเอาไปทิ้งในตลาดแล้วจะกลับมาวาดภาพในห้องของตัวเองอีกได้ยังไงเขาจะโง่เหรอ
ดังนั้นเจ้ามองว่า ต่อไปต้องตรวจสอบยังไง
ให้ข้าคิดสักครู่ เขา จู่ๆข้าก็รู้สึกเวียนหัวขึ้นมาคือว่าสมองของข้าตามไม่ทันแล้วล่ะ
อยากเติมความแข็งแกร่งใช่ไหม
ท่านรู้ได้ยังไงอะ
งั้นข้าจะช่วยเจ้าก่อนแล้วกัน
จริงเหรอ ทำไมข้าถึงขึ้นมาอีกแล้วอ่ะท่านให้ข้าลงไปเถอะนะนะ
เจ้าไม่ได้ตั้งใจพิจารณาตัวเองอย่างนี้ก็แล้วกันข้าไปก่อนไปสืบคดีส่วนเจ้าก็ไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนหากเจ้าอยากเติมความแข็งแกร่งเจ้าควรจะทำยังไง
ได้ไหม ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ถือไว้
ข้ากลัวหานจังหานจังอย่าเพิ่งไปสิข้ากลัวจ